วัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จะมาถ่ายรวมเป็น Toyota Altis ให้กับลูกค้าได้ชมและเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาวและสีดำนะคะ ใครที่กำลังมองหา Altis ไว้ใช้งานรถมือเดียวอยู่แนะนำเลยนะคะ เช็คได้ทุกคันเลยนะคะ ว่าตัวรถเข้ามาจากที่ไหนนะคะ มี story ทุกคันเลย ข้อดีของรถมือสองนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยนางฟ้าต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ Toyota Altis นั่นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้กับเอิญด้วย เดี๋ยวพามาชมตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้จะพามาชมตัวโครงสร้าง body ตัวรถกันเลยนะคะ ทั้ง 6 คันเลย นี่เรามาที่คันแรกคันนี้กันเลยนะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่ชช้าง 4458 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้นะบอกเลยว่าจะพาลูกค้ามาชมห้องเครื่อง ในส่วนของตัวโครงสร้างทั้งด้านหน้าและก็รอบคันกันเลย เรามาดูคันนี้กันเลย นี่ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เป็น Dual VVTi นะคะ เครื่อง 1,600 นั่นเอง โครงสร้างของคันนี้เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะ อย่างละเอียดเลยอ่ะ เรามาดูโครงสร้างกัน มาพร้อมกับตัวโครงสร้างของคันนี้ตัวเครื่องนะคะ หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิม มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังเห็นให้กับลูกค้าได้อยู่ ได้มองเห็นทุกจุดอะคือครบเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวมาร์กแต้มสีของตัวท่อแอร์นะ ก็คือยังอยู่ครบเลย มาร์กแต้มสีอยู่ครบ เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตมาร์กแต้มสีก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ตัวแก้มกันบ้าง ตัวแก้ม ไม่มีรอยไขรอยถอด เม็ดอาร์คอยู่ครบ โครงสร้างไม่บาดมือแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวด้านใน หัวน็อตฝากระโปรงด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย ที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าสวยจริง หัวน็อตของตัวฝากระโปรงรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะ ตัวซีลนะคะ กดไปก็ยังเป็นรอยเล็บ ให้เห็นได้ชัดกันแบบนี้เลย ว่าตัวรถเป็น body เดิมๆเลยนะ นี่สลักโตโยต้านะคะ คันนี้สลักโตโยต้ามาให้เรียบร้อย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมเม็ดอาร์คนะคะ นี่โครงสร้างรูกลมๆ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ที่แปะอยู่ตรงเนี้ยให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยนะว่าคันนี้เดิมจริง นี่ เม็ดอาร์ค รูกลมๆแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีบิดเบือนนะคะ ครบทุกจุดที่สำคัญต้องมีสติกเกอร์มอกนะคะ 2540 2554 นะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนั่นเอง แผ่นกันความร้อนถือว่าใหม่มากคันนี้ อ่ะ เรามาดู ถ้าดูรถต้องดูทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ด้านขวาของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน body โครงสร้างนะคะ นี่หัวน็อตด้านในนะ ไม่มีรอยไขรอยถอด เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาต้องเหมือนกัน นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ที่แก้มซ้ายและขวาก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน คันนี้มาพร้อมแบตเตอรี่นะคะ ที่เป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะ นี่ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ขั้วบวกขั้วลบนะคะ ก็ไม่มีในส่วนของตัวร่องรอยคือไม่มีร่องรอยของขี้เกลือนั่นเอง นี่ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตของตัวคานนะคะ คันนี้ถือว่าหัวน็อตอะไม่มีรอยไขรอยถอด คานโครงสร้างเดิมๆ ตัวซีลของตัวนี้นะคะ เป็นซีลของตัวยางของฝากระโปรงที่คอยปิดกระทบกันนะคะ ก็คือเป็นตัวที่คอยกันน้ำเข้าตัวเครื่องนั่นเองนะคะ เป็นซิลิโคนของตัวยางนะ นี่ ด้านในของคันนี้บอกเลยว่าคือใหม่มาก เรามาดู น้ำมันเครื่องคือใสมากเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าน้ำมันเครื่องคือใหม่มากเลยนะถัดมานะคะคันนี้เป็นตัวเครื่อง Duo VVTi นะคะ เครื่อง 1,600 นั่นเอง บอดี้โครงสร้างของคันนี้ถือว่าสวยๆเดิมๆ เรามาดูตัวไฟกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ภายในกรอบของดวงไฟนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ทั้ง 4 จุดในกรอบดวงไฟติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้าของคันนี้เป็นโฉมปี 2017 แล้วนะคะ กระจังหน้า 2 เส้นพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ทะเบียนรถนะคะ 6กไก่ชช้าง 4458 นะคะ ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลย มาพร้อมกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำ4เส้นแบบนี้เลยนะ นี่สวยๆเดิมๆสำหรับคันนี้มาพร้อมแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต 5 รูนะคะ เป็นแม็ก two-tone คันนี้มาพร้อมยางที่จะได้เป็นยางของดันลอปนะ ปี 20 สัปดาห์ที่ 38 นั่นเอง เรามาดูราคากันบ้าง คันนี้นะคะ ราคา 429,000 บาทนะคะ 1.6 ตัว G ปี 17 ไมล์อยู่ที่ 163,205 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่ 429,000 บาทเท่านั้น ฟิล์มรอบคันติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ สวยๆเดิมๆ เรามาดูภายในกันบ้าง ภายในของคันนี้พวงมาลัยฟังก์ชัน 1 ฝั่งนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวนี้เลยเลขไมล์ 163,229 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับการควบคุมการใช้งานเป็น Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วย นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะ เกียร์ออโต้ ภายในเบาะหนังสีเบจนะคะ เพดานด้านบนก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกัน นี่ สวยๆเดิมๆ ใครที่มองหาอยู่ก็แนะนำนะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆด้วย นี่ บอดี้เดิมๆเลย ใครที่กำลังมองหารถสเปคเดิมๆอยู่ก็แนะนำนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นคันนี้เลย เรามาดูด้านหลังของคันนี้กันบ้าง ด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะ 1 ฝั่งนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเป็นสาย USB ทั้ง 2 จุดเลย นี่ สำหรับด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้ว เรามาดูโครงสร้างด้านหลังของคันนี้กันบ้าง คันนี้มาพร้อมแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ก็มีตัวกันความร้อนติดตั้งมาให้เลย เรามาดูโครงสร้างเม็ดอาร์คกันบ้าง โครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ อันนี้ด้านซ้ายเนาะ มาร์คแต้มสี แล้วก็ทุกจุดนะคะ เรามาดูหัวน็อตกันเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด บอกเลยว่าคันนี้ ใหม่จริง เดิมจริง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย โครงสร้าง body ของคันนี้เดิมๆเลยนะ นี่ แผ่นกันความร้อน โครงสร้างหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย เรามาดูด้านหลังของคันนี้กันบ้าง ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ ทางมะพร้าวนะคะ ทางด้านขวา นี่สีสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ทางมะพร้าวด้านซ้ายนะคะ ไม่มีสาดสีภายในห้องด้านหลังมาแน่นอน แล้วก็ไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน นี่ ทะเบียนก็สวยด้วย ลงท้ายด้วย 8 นั่นเอง นี่คือคันแรกนะคะ ที่ให้ลูกค้าได้รับชมนะ ถัดมาเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของคันที่
ชมนะคะ
2 กันบ้างเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวด้วย ทะเบียนรถ 6กไก่ดชดา7493 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเช่นเดียวกัน คันนี้เดี๋ยวพามาชมโครงสร้างและก็ห้องเครื่องด้านหน้าด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เป็น Dual VVTi นะคะ เครื่อง 1.8 นะ คันนี้เครื่อง 1,800 นะคะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะ ก็จะใหญ่กว่าตัวเครื่อง 1,600 เพราะว่าอัตราในการวิ่งนะคะ คันนี้จะออกตัวได้ดีกว่า แรงกว่า และก็ทนไหมก็อยู่ที่ว่า ความทนน่ะ คือเครื่องออติสทนอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือความประหยัดน้ำมัน ความประหยัดน้ำมันก็คือเครื่อง 1,600 ประหยัดกว่า เพราะว่าเครื่องใหญ่ก็ถือว่ามันก็อาจจะเปลืองกว่านิดหน่อยค่ะ เรามาดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ มาแต้มสีของตัวเครื่อง ก็ยังอยู่ครบ มาแต้มสีนะ อยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมที่สำคัญ มาแต้มสีหัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับด้วย เรามาดูโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างของคันนี้นะคะ นี่เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดมาแต้มสีจากโรงงาน เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะ หัวน็อตที่แก้มนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าคันนี้แบบ กริบจริง นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ที่ฝากระโปรงก็ไม่มี สลักด้วยโตโยต้านะคะ ที่ฝากระโปรงมาให้เรียบร้อย มาพร้อมแผ่นกันความร้อนที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบทุกจุดนะคะ สติกเกอร์มอก.ก็ยังอยู่ด้วย ข้อควรระวังก็อยู่ครบเลยนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างนี่ อันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวสติกเกอร์นั่นเอง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์ค นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย โครงสร้างเดิมๆ นี่จุดสำคัญของเรานะคะ ก็คือตัวคานนั่นเอง คานนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย บอกเลยว่าคันนี้ข้างหน้าคือไม่มีโดนชนหน้ามาแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ เพราะว่ารถที่คัดเข้ามานะคะ เป็นรถคัดเกรด A ด้วย เดี๋ยวพามาชมนะคะ คันนี้ทะเบียนรถนะคะ 6กไก่ดชดา7493 ป้ายกรุงเทพ 1.8 ตัว E สีขาวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ โครเมียม 2 เส้น มีไฟ multi-reflector คู่หน้านะคะ แล้วก็มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย เรามาดูราคากันบ้าง สำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ 459,000 บาทเท่านั้น 1.8 ตัว E ปี 17 นะคะ เลขไมล์เพียง 189,607 กิโลเมตรเท่านั้นเอง มาพร้อมกับตัวรถนะที่จะได้นะคะ บอดี้โครงสร้างสีของคันนี้เดิมๆเลย ที่สำคัญไปกว่านั้นภายในของคันนี้เป็นสีดำด้วย นี่เรามาดูภายในกันบ้าง ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction 1ฝั่งนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวเลขไมล์นะคะ ก็ 189,000 กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าถ้าลูกค้าดูแลดีรักษาดีนะคะ วิ่งได้นะคะ ยาวๆถึงหลักล้านเลย นี่ หลักล้านเลยก็ถือว่าได้นะ เพราะว่าเครื่องของออติสนี่เป็นเครื่องที่ทนมาก ทนทานจริงๆ ได้ในส่วนของตัวรถนะที่เป็นจอนะคะ เป็นจอ DVD นะ คันนี้ FM AM ได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สาย USB เชื่อมต่อได้ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ภายในของคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ เข้ามาแบบนี้เลยนะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับเรนกระจกนะคะ ก็เป็นออโต้เช่นเดียวกัน ภายในของคันนี้นะคะ เป็นหนังสีดำเลย เรามาดูนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังคันนี้มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมที่เสียบสาย USB ทั้งสองฝั่งของตัวรถนะคะ ด้านในของคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีในส่วนของตัวเบาะที่ฉีกขาดชำรุดร่องรอย หรือว่าคราบสกปรกก็ไม่มีด้วย เพราะว่าก่อนที่เราจะมาตั้งขายเราทำสปาให้กับลูกค้าก่อนด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวด้านหลังแล้วก็โครงสร้างคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกัน ขออนุญาตกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหลังของคันนี้กันบ้างว่าเป็นยังไงนะ นี่เลย สำหรับคันนี้นะคะ คันนี้จะเปิดจากด้านหลังไม่ได้นะคะ จะเปิดได้แค่รีโมทนะคะ แล้วก็ภายในของตัวรถนั่นเอง ด้านหลังของคันนี้นะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พื้นที่ด้านในของคันนี้นะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยประมาณ 3-4 ใบใหญ่ๆได้เลย เพราะว่าภายในของคันนี้คือกว้างมาก ภายในกว้างไม่พอนะคะ โครงสร้างด้านหลังเป็นยังไงเรามาดูกันนี่ เม็ดอาร์คโครงสร้าง เดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย นี่หัวน็อตสีเสมอกัน มาพร้อมตัวซีลด้านหลัง กดไปมีรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อน เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด ซ้ายและขวา หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอด ยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงติดตั้งให้เรียบร้อยทางมะพร้าวนะคะ ทางด้านขวาและก็ด้านซ้ายนะคะ เดิมๆเลย นี่ เดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีสาดสีพ่นมาแน่นอนนะ ไม่มีชนหน้าหนักชนท้ายหนักแน่นอน โครงสร้าง body ของคันนี้สวยเดิม ใครที่กำลังมองหาออติสไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับตัวรถสีขาวคันนี้นะคะ เป็นตัวเลือกให้กับทางลูกค้าอีกหนึ่งคันด้วย สนใจคันนี้นะคะ ก็ โทรมาสอบถามเอิญได้เลย นี่ เรามาดูคันที่ 3 กันบ้าง คันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะทะเบียน 5กไก่วแหวน 6090 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเช่นเดียวกัน สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ เรามาดูโครงสร้างของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ เครื่อง Duo VVTi นะคะ เครื่อง 1,600 นั่นเอง ขนาดของตัวเครื่องคันนี้ก็จะเล็กกว่า 1,800 นะ มาดูด้านในของคันนี้กันบ้าง นี่มาแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้ลูกค้าได้เห็นเลย มาแต้มสีอยู่ครบทุกจุดหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดด้วย โครงสร้างอยู่ครบเลยนี่ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน สลักด้วย โตโยต้านะ นี่ สลักฝากระโปรงด้วยโตโยต้านะคะ มีแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ เรียบร้อยเลยนี่ มาพร้อมกับตัวรถที่มีสติกเกอร์นะคะ ของตัวมก.แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ อยู่ครบเลย หัวน็อตซ้ายและขวาไม่มีรอยไขรอยถอดที่แก้มของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน โครงสร้าง body ของคันนี้นะคะ ก็เดิมๆเลย นี่โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลยนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับด้วย โครงสร้างตัวรถนะคะ อยู่ครบเลย นี่ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ถามว่าการออกรถนะคะ ก็ ออกยังไงได้บ้าง ออกรถถูกใจโทรมาสอบถามข้อมูลการออกรถกับเอิญได้นะคะ นี่ สวยๆเดิมๆเลย ทะเบียนนี้นะคะ พาไปชมภายในของคันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ นี่ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ มาดูราคาก่อน คันนี้ราคา 459,000 บาท ปี 16 ไมล์ 144,000 โลนะคะ เครื่องเบนซิน คันนี้นะคะ เป็นโฉมปี 17 แล้วนะ ภายในของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยฟังก์ชัน 1 ฝั่ง Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 144,000 กิโลเมตรนะคะ ถามว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เข้ามานะคะ แล้วก็เลขไมล์ตัวรถนะคะ แล้วก็ปีของตัวรถนั่นเอง ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้1ฝั่ง มีที่ชาร์จแบตมาให้1ฝั่งเช่นเดียวกัน นี่สีบรอนซ์เงินนะคันนี้ ด้านหลังตัวรถคันนี้สามารถที่จะเปิดนะคะ จากด้านหลังได้เลย เปิดจากรีโมทก็ได้ ภายในก็ได้ ด้านหลังไม่ช้ำเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังใส่กระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบใหญ่ๆ เช่นเดียวกัน เรามาดูโครงสร้างกันเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวซีลนะคะ กดไปมีรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ พร้อมแผ่นกันความร้อนเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ซ้ายและขวาหัวน็อตต้องไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ นี่ ด้านล่างของตัวรถคันนี้มาพร้อมยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ทางมะพร้าวนะคะ ก็เดิมๆเช่นเดียวกัน นี่เลย ทางมะพร้าวเดิมๆ ไม่มีพ่นมานะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยนะว่ารถคันนี้ทะเบียนสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย อ่ะ เรามาดูคันด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่มม้า 2619 ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถคันนี้ที่เป็นเครื่อง 1.6 ก็คือเครื่อง 1,600 นั่นเองนะคะ เรามาดูโครงสร้างของคันนี้กันบ้างว่าเป็นยังไง Dual VVTi นะคะ ตัวเครื่องฝาครอบเครื่องไม่ชำรุด ไม่แตก ไม่บุบ ไม่พัง อ่ะ เรามาดูหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย เรามาดูโครงสร้างเม็ดอาร์ค มาแต้มสีหัวน็อตนะคะ ที่แก้มนะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย แต่ว่าคันนี้นะคะ อาจจะเคยมีถอดเก็บในส่วนของรายละเอียดของตัวฝากระโปรงรถนะคะ แต่ว่า อาจจะไขครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าสลักว่าโตโยต้านะคะ ฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่ ก็ไม่มีในส่วนของ ไม่มีปัญหาในการใช้แน่นอน เพราะว่าตัวรถนะคะ เครื่องทนแน่นอนสำหรับออติส แต่ว่านี้ตัวคานนะคะ คานหน้าไม่มีชนหน้าหนักมาแน่นอนนะคะ เพราะไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวเลขก็ยังสลักอยู่นะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างก็อยู่ครบแบบนี้เลย แต่ว่าอาจจะมีในส่วนของเก็บพวกรอยสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงมาบ้างนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ แต่เป็นฝากระโปรงเดิมมอก.อยู่ครบนะคะ ด้านในตัวรถคันนี้เป็นยังไงเรามาดูกัน คันนี้ 459,000 บาทนะคะ คันนี้ 459,000 บาท ภายในคือเหมือนกันเลย ความกว้างเหมือนกันนะ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังคันนี้นะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย หัวน็อตด้านท้ายไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ 2 จุด 2 จุด ไม่มีรอยไขรอยถอดนะ นี่ แผ่นกันความร้อนนะคะ แล้วก็ด้านหลังของคันนี้มาพร้อมกับตัว ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ครบเลยทางมะพร้าวซ้ายขวาเดิมๆนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคัน เรามาดูอีก2คันกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูคันนั้น เราดูก่อนว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ คันนี้ราคา 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาท ปี 17 เลขไมล์ 175,000 โลนะ คันนี้ ถัดมาเลยเรามาดูอัลติสคันนี้กันบ้าง คันนี้ทะเบียนรถนะคะ 5กไก่ลจุฬา2863 เป็นป้ายกรุงเทพแล้วด้วย เรามาดูโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างตัวรถนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเลข3ยังสลักอยู่ด้วย Duo VVTi นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ที่เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวมาร์คแต้มสีจากโรงงานของตัวเครื่องนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะ นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงสลักว่าโตโยต้านะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ซ้ายและขวาหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ที่แก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกันนะ ให้กับลูกค้าได้เห็นนะคะ ในคลิปนี้เลยนะว่าบอดี้ของแต่ละคันที่เราคัดเข้ามานะคะ เป็นรถคัดเกรด A รถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอน ถัดมาเลยเรามาดูตัวราคากันบ้าง 469,000 บาท ปี 16 เลขไมล์ 143,000 นะคะ คันนี้ 143,000 กิโลเมตรนะคะ ราคา 469,000 บาท ติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ จากเจ้าของคนเดิมนะ ภายในนะคะ เป็นสีเบจนะ นี่ เลขไมล์ 143,000 โล ภายในไม่ช้ำด้วย ใครที่หารถบอดี้เดิมๆอยู่ก็แนะนำนะคะ นี่เลย ภายในไม่ช้ำ เรามาดูหัวน็อตด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าไม่ช้ำ กว้างเหมือนเดิม โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด นี่กดไปก็มีรอยเล็บแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนซ้ายและขวา คันนี้สวยเดิม หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย นี่ ซ้ายและขวาอยู่ครบแบบเดิมๆเลยด้วย สนใจสอบถามมาได้นะคะ คันนี้นะ อ่ะ เรามาดูคันสุดท้ายกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ สีดำ 1.8 ตัว E นะคะ เครื่อง 1,800 นั่นเอง มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟ multi-reflector ทะเบียน 6กไก่ดชดา 7506 ป้ายกรุงเทพ เครื่อง 1,800 Duo VVTi นะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะ มาร์คแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกคันนะคะ ที่เราดูกันเนาะ แล้วก็โครงสร้างของคันนี้เรามาดูกันบ้างว่าเป็นยังไง นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะคะสำหรับตัวคันโครงสร้างด้านหน้านะคะ ไม่มีชนหน้ามาแน่นอน นี่ แก้มด้านขวาไม่มีรอยไขรอยถอด ฝากระโปรงรถนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับที่สำคัญเม็ดอาร์คป้ายมอกแผ่นกันความร้อน ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย ถือว่า body ของคันนี้สวยเดิมเลยนะ ด้านหน้าก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน เครื่อง1,800นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ปี 17 1.8 ตัว E เลขไมล์อยู่ที่ 148,000 โลนะ สีดำด้วย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ คันนี้ภายในได้เบาะหนังสีดำ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชัน 1 ฝั่งได้ในส่วนของตัวจอนะคะ เป็นจอ DVD นะ FM AM ได้เลยนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์หมุนภายในคันนี้ก็ถือว่าไม่แคบนะ ถือว่ากว้างเลย เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหลังของคันนี้กันบ้างว่าโครงสร้างเขาเดิมไหมนะคะ ที่หัวน็อตมีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบเลยนี่ ด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆนะคะสำหรับตัวออติสคันนี้นะเรามาดูนะคะ ด้านหลังของคันนี้กันบ้าง นี่ลูกค้าค่ะหัวน็อตคันนี้ไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มีแผ่นกันความร้อนเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลย โครงสร้าง body เม็ดอาร์คอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ มียาง และเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทุกคันนะคะ บอกเลยว่ารถที่คัดเข้ามานะคะ เป็นรถคัดเกรด A ที่ไหนไม่สวยเท่าที่นี่ก็มาดูที่นี่นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยที่เนี่ยรถคัดเกรด A ให้กับลูกค้าด้วยออกรถทั้งทีนะคะ อยากได้ออติสรถขายดีที่สุดในเพชรยนต์นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ รถที่บริษัทนะ เพราะว่าคัดรถสวยเกรด A ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมีให้เลือกเยอะ สีหายากก็มี สีหายากตอนนี้เป็นสีดำสีขาวนะคะ ก็มีเข้ามาให้กับลูกค้าได้เลือกด้วยเลย นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Altis นะคะ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ติดตามเอิญไปเรื่อย ๆ นะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมทุกวันเลย ขอบคุณค่ะ